บัดนี้ วันที่ ยี่สิบ เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ สี่สิบเก้า ที่ข้าพเจ้า นายอติเทพ ภูคองนาค เฟซบุ๊ก อติเทพ รหัส สองสองเก้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรตุ อาจาคันชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคคโมคทัง สัคเคกาเมจรุเปสิริสเต จันทลิเขวิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนะ หาเน เคหวัตุมหิเขเต กุมภาจายันตุเทวาชลถวิสเมยังคัพพนาคา ตันติตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา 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 สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาลินะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาลินะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาลินะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสมณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะ ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหติเมโหนตุสัพพทา เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเกนะสิติงปจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิ สพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสนิเปตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทวัฏสากายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอายังโคภควา สเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเกนะสิติปจมัตเตหิภิกขุ สเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยปุเยนะสนิปริตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยานุนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามาอุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปจ กาถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยธาปิมะละภะละวาปุริโสสัมมันชิตังวา พะหัง ปสาเลยะปสาลิตังวา พะหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตระหิตาภควันโตปตุระโหสิสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทัง สุเอกมันตัง สิตาโค เอกาเทวาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาตาตังหาอิมังสมะ ยังทักขิตเยวะอปราทิสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกกังมาสุสารชีวเนธานิคะนิตวา อินทริยานิรักขันติปริตติ อัตโคอปราเทวตาสันภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เจตวะคีลังเจตวะปริคังอินทคีลังโอหะจเมชา เตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุนันตาสุสุนคาติ อัตโคอปรา เทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตนะคสมิงอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรนสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุญเยนะภิกขเว ทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปริตาโหติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติรมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะ เทวตา วนิปริตาโหน อเหสุงเทยถาปิไมหังเอตระหิเยปิ เตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสนิปริตาภวิสันติเทยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวสเทว เทวกายานังนามานิกิติยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ อิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสตุกังมานะสิกโรธภาปิสามิติเอวัมภวันติโหเตภิกขุภควันโตปัจจสุสุงภควตาเอตทโวจะ สีโลกมนุกัสสายถากุมภาลสิทิสายสิตาสิริขพลังปหิตตาสมาหิตาอุทุสิหาวลีสันลินาโลมหัง สาพิสัมพิโนโอทาตมานัสสาสุทธาวิปัสสนมาวิลาพิยุปจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเว ตโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปตุระหุญาณังอมนุสสานมัทสุสนังอเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสังอมนุสสานมัทธสุงอเปเกนันทมัทธขุงทุชาสภาพุชาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะววิกิตวานะจกุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิติยิสามิคิราหิอนุบุปโส ตัสสะสหัสสาวยขามกุมภากปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมธมานะภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ตัสสะหัสสาหิมวตายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมธมานะภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ตาตาหิลาติสหัสสายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมธมานะภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อจิเตโสรสสหัสสายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมธมานะภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมธมานะภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชกาหิโกเวปุลสวินิสนังพิญโยนังทัสสะสหัสสังยขานังปยิรูปาสติกุมพิโรราชกาหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันตะทิสังราชาทัตตระโทปสาสติกุมพัฒานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุทธปิตสาภาโวอินทมานามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมธมานะภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุโหตปัสสาสติกุมภาทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุทธปิตัสสะภาโวอินทมานามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานะอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะภาโวอินทมานามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชาวิโรตปัสสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุทธปิตัสสะภะโวอินทมานามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานะภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมัติสังทัตตรัตโถทักขินีนวิโรหโก อชิเมนะวิรูปโคกุโรอุตรังทิสังจตารโรติมหาราชาสมันตาเจตโรทิสาทัตถันละมานะอัทังสุวเนกปิลวัตเว เตสังมายาวิโนทัสสาอาภู วชนิกาสถามายาพุทธิเนตุเวนเทตุวิทุจวิทุโตสห จันทโนกาลมเสโทจะกินุทันตุนิทันตุจะปมาโนโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพมโนราชานชโนสโพ อาคูปัจจสิโขเจวะติมพโรสุริยวัจสาเอเตจัญเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาปสานาคาวิสาลาสหตัญจกากัมปสรัจจสลาอาคูปายคาสหยาติภิ <coughs> ยามุนาทตรถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสภคสมิติงวนังเยนราคาชิสาสาหรันติทิพาทิชา ปคิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะปชัตปตาจิตราสมันตาอิติเตสนามังอภยันตา ทานาคารา นามาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปันนาสารณมะกัง สุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภารโตวัสวัสเสติอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาวิปจิติสุจิติจะปหานาโทนมุจิสหะสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภริงเสนังราหุคัตตมุปาขมุงสมโยธานิพัทันติภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเวทานัสสา เทวายสัสสิโน ทัสสิเตทัสทากายาสัพเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานะวิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวทตุยเทวาสหลีจะอสมาจะทเวยมา จันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปรักขิตาสุริย สุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรักขิตานักขัตตานิปุรักขัตตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวัสโวเสฏโถ ตะโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง ครับ ครับ อาทากูสาคูเทวาชลมุจิสคาลิวาอาทิ ตุลา ภมาภวะนิวาสโนวรุณาสหธรรมาจะอุตตะยเมชกาสุริวิสลาอาคู อาคูวาสวะเวสโน เสเตทัสสากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนาพระสามนุปสมาทัจิปฏิสกาอาคูอาคูมโนปฏิสกาอาทาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะระคะมหาปะระคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเตทัสสทากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโน โมทมานะอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูปิกาลสาสหะ โอทาตไคหาปโมคาอาคูเทวาวิจักนาสตามัตตาหาระคชามิสกาจายสัสสิโน อริยังอาคาปจุโนโยทิสาภิวัสติทัสสิเตทัสสทากายาสัพเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโน โมทมานะวิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจะ ยสัสสิโน ทัมพิตกาลามเสถาชุติมนาจะอาสวา นิมมารติโนอาคูอาทาคูปรนิมิตาทัสสิเตทัสสทากายาสัพเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโน โมทมานะวิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายา สัพเพนะนะตวนิโน นามันวัญเยนะอคันจุง เยจินเยทิสิสาสหะ ปวุฒชะติมัคขีลังโอตตินมนะสาวรัง ทักเขโมคตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สัพพมาปรมัตโตจะอุปตาอิทิมันโตสหะ สันนางกุมารโรติโสจะโสภะคะสมิติงวนัง สหัสพัมมโลกานังมหาพัมมติตติปปโน ชุติมันโตพิสมากายโยยสัสเสโสทัสเสตะอิสราอาคูปจิกวัส ติโน เตสัจจมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสิติเทเวสพัมมะเคมาราเสนะอภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยัง เอถะคันถถาปันทะราเคนะพันธมุทโวสมันตาปริวาริถะมาโวมุจิตะโกจินัง อิทิตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจะสลังกัตตวะเพระวัง ยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุปทาติ สังกุตโตอาสยังวเส ตัญจะสพังอภิญญายะววิกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนละเต มาลาเสนาอภิกันตาเตวิชนาถภิกโว เตจะอาตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอัญชยุง สเพวิชจังคามาพยาธิตายสเสโนโมทันติสาหุเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ แปด บทสวดกัปมจักกัปวัตตนสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณเสียงวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตตะละโคภควาปัจจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตาปปิชิเตนะนะเสวิตพายโยจายังกาเมสุขานุโนโคหีโนคโมโปถุชนะนิโกอนะริโยอนัตตสันหิโตโยจายังอัตต กิละมะกถายุโนโคทุโคอนะริโยอนัตตสันหิโตเอเดเตภิกขเวอนุ อันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปัสสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ จตมาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปัสสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายาเมวะอริโยอทังคิโกมัคโค เสยาทิตังสมาธิติสมาสังกัปโปสมาวาจาสมากัมมันโตสมาอาชีโวสมาวายโมสมาสติสมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานังกรณีอุปัสสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจันติชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรยัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขานิโรธนัสสุปัสสายาถาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนะละพันติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัจจุปทานขันธา ทุกขาอิตังโคปนะภิกขเวทุกขะสมุทัยโย อริยสัจจังยาวะตัณหาโปโนภวิภานันทิ ราคะ กสัตคตาตัตระตัตราภินันทินี เตยทิทางกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะ ตัณหายะอาเสสวิตระคานิโรโธจาโคปฏิสักโคโมติอนาลโยอิตังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังอายามิวะอริโยอิทังคิโกมะโก เส ยะ ถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปฏิตังทุกขังอริยสัจจันปริญเญญันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปฏิตังทุกขังอริยสัจจันปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิทังทุกข ขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อะ ตังโคปนิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิตังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเว ปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิตังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิตังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิตังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ยาวะกีปัญจะเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวัตสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิ เนวตาวะหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมานะเกสภามะเกสถาภามณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโคเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวัตสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทธัง อโหสิติ อัฏฐาหัง ภิกขเวสเทสเทวเกโลเกสมาระเกสภามะเกสัสนะภามณิยาปชายะเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาติอุกกปาเม วิมุตติอายสมันตาชาตินัฏฐานิ ปุณพะโวติอธิมาโวจะภควาอัตตนามมนา ปัจจวัคคิยาภิกขุภควันโตภาสิตังอภินันทุงอภิยันสมันจะปนะเวยกรณัสมิงพัญญามานิอสมันโตโกธัญญสวิชรตังวิตมลังธัมมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัธรรมังสัพพัน ตังนิโรธธรรมันติ ปวัติเตจะภควตาธัมมจักกีกุมภาเทวสัทธมนุสาเวสุง เอตังภควตาภารานิสยังวิอิสิปตเนมิตาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสัมมเนนวาพมเนนวาเทเวนวาพมุนาวาเกนะสิวาโลกัสมิติกุมภานังเทวานังสตังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสตังสุตวา ตวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตวติงสานังเทวานังสตังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสตังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสตังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสตังสุตวา ปรณิมิตสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรณิมิตสวัตตีนังเทวานังสตังสุตวา ธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงธัมมกายิกานังเทวานังสตังสุตวา เอตังภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสัมมเนนวาพมเนนวาเทเวนวาพมุนาวา อะเรนวา พมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะคะเนนะ เตนะมุหุเตนะยาวะพมโลกาสัตโตอภคคันชิ อะยัญจะทัสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลกีปาตุระโหสิอธิกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพกูทัญโยอัญญาสิวัตโพโกทัญโยติอิติหิหังอายสมันโตโกทัญญสะอัญญาโกทัญโยเตตวานามังอโหสีติ เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลก ทุนอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสิบ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิตังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย อัญชลีกลนิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ทยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทยุพุทธาอัฏฐวิสตินายกาสัพเพปฏิตาไมหังมัทธเกติมุนิสราเทเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหาทะเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจะทักขิเนอุทัญโยปิภาคสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักขิเนสาวเนไมหังอาภาสุงอนันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโมอาภาสุงวาสโสตะเก เกสโตปฏิภาคสมิงสุริโยวปพังกโลนิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตปนิปุงคโว กุ มารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลีเทระปัจจอิเมชาตานาละเตติลกามะมะ เทสาสิติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสิ ติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชนันตาศิลลาเทนะอังคะมังเคสุขันติตาแต่ละนางปุระโตอาสีทักขินีเมตสุตกัง ยะชะคังปัจจโตอาสิวเน อังคุ ลิมาละกังขันธโมวระ ปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสธนะยังอาสิเสสาปกาลสัญจิตาทินานา นาวรสัญญุตาสกปกาลลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชชันตุปัทวาเอเสสาวินยังยันตุอานันตชิเตนะเตสสาวสโตเตสกิจเจนะสทาปัสสัมพุทธปัจจเลชินะปัจจรมัชฉิมหิมหลันตังมหิตะเลสทาปเรนตุมังสพเพเตมหาภูริสาสภากิเจวะมัตโตสุขโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตังลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวปาลิโตจรามิชินะปัจจเรติ สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหสมพินิมิตสาวุทันตังคีเมงกลังอุทิตโครัตเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปรเตชยมังคลานิ มาลาทีเลงกัมมปิยุทธิทสาภรติงโครัมปนวมะขัม มะทักทัตทยขังขันธีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปรเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงกชวลังอติมัตตภูตังทาวะกิจกรรมสนีวสุธาทุนันตัง เอตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปรเตชยมังคลานิ อุคิตขัตขมติหัสสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิปิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตสถาปรุเตเหมังคลานิกตวานกัตถมุทลังอิวคัพพินียาจินจายทุวจะวจนังชยกายมัจเจทันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันติสสาปนุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจวะสกาลเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอันตภูตัง ปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันตปุจคังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเถระพุทธเคนะสมาปยันโตอิทูปเสกวิชุทาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาตเหตุพุทธเคนะสุทัตหัตถังพรัมมังสุวิทุชุติมิทิปกาทิยานังกานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ หิตาปิพุทธชมังคละอัตถาคาโยวาจโนทินทิเนสละเตมพันตี หิตวานิกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยนะโรสปัญโยมหากรุณิโกนาโทหิตายสัพพปานีนังปุเรตวปารมีสัพพะ ปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทุพัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังคคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจาสุยิสทังสัพพมจาริสุปทักกะทังกายากัมมังวาจากัมมังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลพันตเถปทักขิเนภวันตุสาปมังคลังรักขันตุสาพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุธีภวันตุเตภวันตุสาปมังคลังรักขันตุสาพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาสุธีภวันตุเตภวันตุสาปมังคลังรักขันตุสาพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุธีภวันตุเต สิบห้า ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุภูชิตาสุทิงกโลนเตถาวิหารมันทะเลเทราปจามัญชานวกาจะภิกขโวสามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุทธายิปิจะอันธรรมสัมภวาสังเสชชาตาอัฏฐโวปปาติกา นินญานิกังธรรมวรังปจิจเตสัพเพปิทุกขสะกรุนตุสังขยังจตุริสังสตังธโมธรรมัทธราชบุคลาสังโฆหุตุสมัคโควะอัฏฐยาจะ หิตายะจะ อมเหรกันตุสัทธัมมังสัพเพปิธรรมปัจจาริโนวุธิสัมปานุเมยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิอัญญาโนพุทธศาสเน สัมมาทานังปเวชันตุกาเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายาสังปตานังมัตถิทังเนตุเมธานีมาตาปิตาจะอัจฉรชังนิจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบหกเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจะนิทุกขา ภยปตาจะนิ พยา สุขปตาจะนิสุขา โหตุสัพเพปิปานิโน หิตาวตาจะอัมเหหิสัพพทัมปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุคันชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา สิบเจ็ด โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุทธิโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุทธิโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุทธิโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันเจยังพลังอลันตานันเจเตชนะละขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันเจยังพลังอลันตานันเจเตชนะละขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันเจยังพลังอลันตานันเจเตชนะละขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันเจยังพลังอลันตานันเจเตชนะละขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันเจยังพลังอลันตานันเจเตชนะละขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันเจยังพลังอลันตานันเจเตชนะละขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันเจยังพลังอลันตานันเจเตชนะละขันปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันเจยังพลังอลันตานันเจเตชนะละขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันเจยังพลังอลันตานันเจเตชนะละขันปทามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการแสดงบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญวัดคู่หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้ส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนาญาณกรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรไทยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาขอครอบครัวยศเศรษฐีทุกท่าน สาธุ